สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอน ครู Niramon Mingrattanasirikun ครูโรงเรียนวัดไตรสามัคคีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำนามค่ะ ค่ะมาดูความหมายคำนามกันเลยนะคะ คำนาม เป็นคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆค่ะ มาดูชนิดของคำนามกันนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ ได้แก่ 1. คำที่ใช้เรียกคน เช่น เด็กๆ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย เด็กชายไก่แจ้ อาหนอด คุณครู เพื่อนๆ และอื่นๆ 2. คำที่ใช้เรียกพืช เช่น มะม่วงน้ำดอกไม้ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก และอื่นๆ 3. คำที่ใช้เรียกสัตว์ เช่น สุนัข มอม แมว สิงโต นก ม้าลาย เสือ งู ลิง กระต่าย ไก่ และอื่นๆ 4. คำที่ใช้เรียกสิ่งของ เช่น ลูกฟุตบอล ข้าวเหนียวมูน คอมพิวเตอร์ ดินสอ ปากกา โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ กระเป๋า และอื่นๆค่ะ 5. คำที่ใช้เรียกสถานที่ เช่น สนามหญ้า ทะเล จังหวัดตรัง กรุงเทพมหานคร และอื่นๆ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำนามกันนะคะ เช่น เด็กๆกำลังเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้า ในประโยคนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าเด็กๆนะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนะคะ ฟุตบอลเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของ สนามหญ้าเป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคที่2นะคะ ยายรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ ยายนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียก คนนั่นเองค่ะ ข้าวเหนียวมูนเป็นคำนามที่ใช้เรียก สิ่งของ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ก็เป็นคำนามนะคะที่ ใช้เรียกพืชนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ไก่แจ้มีสุนัขแสนรักชื่อมอม ไก่แจ้ในที่นี้นะคะ ไม่ใช่สัตว์นะคะเป็นชื่อคนนะคะ ดังนั้นก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนค่ะ สุนัขนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์ค่ะ ส่วนมอมนะคะ ก็เป็นชื่อของสุนัขนะคะ ก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์เช่นกันนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ ครูแจกดินสอให้กับนักเรียนในห้องเรียน ครูนะคะก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนค่ะ ดินสอเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของ นักเรียนเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนค่ะ ห้องเรียนนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ ไก่แจ้มาอยู่กับอาหนอดที่กรุงเทพมหานคร เพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ ไก่แจ้นะคะ ในที่นี้ก็เป็นชื่อคนอีกแล้วนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนค่ะ อาหนอดนะคะ ก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียก สถานที่ค่ะ และคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียก สิ่งของค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ศึกษาจากคลิปนี้ แล้วก็ทำงานที่ครูได้มอบหมายให้ทำให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบบทเรียนแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ